วันนี้ฉันสั่งของมา สั่งของมา เยี่ยมเลย ของมาส่งไวมาก เมื่อกี้เพิ่งสั่งไปเมื่อกี้ ตอนนี้มาแล้ว บริษัทน่าจะอยู่ใกล้ๆนะวะ เปิดของเลยดีกว่า นี่ไงแย่ อีเออ เออ เสียชีพแล้ว โอ๊ย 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 ใหญ่ไม่ชัดเจนเลย มันตัวแล้วตุกขา เลือดสดๆ เลือดสดๆ ดูตรงนี้มา เลือดสดๆ ต้องการเลือด เลือดสดๆ เลือดสดๆ ซอมบี้ตัวนี้มีสมอง ซอมบี้ตัวนี้ อ๋อ มีสมอง มีสมอง ไปกันดีกว่า เออ เอ๊ะ เมื่อกี้มันไลน์มาบอกพวกเราว่า เออ อะไรเหรอ
เออ หายไปไหนกันหมด
มันจะไลน์มาบอกพวกเราว่า มันสั่งของมาใหม่โดยไม่ใช้เงินแม่มัน
เอ้ย เอาเลือดสดๆ มา
มันจะได้ไงวะ
มันจะได้กินอยู่
จะรู้ไหมล่ะ รอมันดีกว่า มันบอกว่าให้รอตรงเนี้ย
เออ ได้ยิน ได้ยิน เออ
เลือดสดๆ เลือดสดๆ เฮ้ย อะไรวะ เอ็งทำอะไรวะเนี่ย จะไปรู้ไหม
มันหรอตรงนี้
มันน่าจะเป็นเด็กใหม่ เด็กใหม่เหรอ
บ่นก่อนละกันนะ
เด็กใหม่เหรอวะ เลือดสด เลือดสดๆ โอ้ โอ้ เสือ เสือ เสือเกิด เอ้ย เป็นไรกันวะ เป็นไร เป็นไร เออ ไม่มีอะไรครับหัวหน้า ไปจัดการมัน ยอด วะ โอ้ย ลงไปเยอะ เอ้ยครับ โอ้ย นี่ออกไปดิ วะ ตาย เลือดสดๆ แซ่บๆ เลือดแซ่บๆ เลย อะไรวะ ว้า ว้า โอ้ย โอ้ย เลือดสดๆ เลือดสดๆ อ้าว โอ้ ตาย เออ เลือดสด เลือดสด ไอ้เลือดสด เลือดสด ว้าว ว้าว เออ พูดอะไรของแก เออ แล้วเราพูดอะไรกันวะ ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเราหิวมากตอนนี้ ใช่แล้วใช่แล้ว งั้นต่อไป กินคนกันดีกว่า แย่เลยสุดๆเลยสุดๆ เฮ้ย โอ้ โอ้ กำลังตาย โอ้โห โอ้ ใครมาทับวะ เออ เจ็บเหลือเกิน นับ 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 โอ้ โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อี แกทำให้พวกเราแย่ เออ โอ้ ขยับไปเกือบ เออ เออ โอ้ เมื่อกี้พลวันเยอะมาก อุ้ย อะไรวะ
ไม่นะ ฉันจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะโอ้เจ็บโอ้
ไม่ไม่ฉันต้องรอดไปได้
เจ็บโอ้ย
ไม่อยากไปเป็นพวกมัน
ตายกันอยู่แล้ว
ไม่นะฉันคงจะฟังข่าวตั้งนานแล้วล่ะตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ดูข่าวนานวันนี้ดู
ไม่ ไม่ ฉันไม่อยากกลายเป็น พวกนั้นไม่ ช่วยด้วย
เจอโรคประหลาด
ช่วยด้วย
เขาบอกให้ล็อกประตูแต่ฉันก็ไม่เชื่อฉันก็ออกมาตามเพื่อนแล้วจะ
เราขยับไม่ได้เราควรจะขยับไม่ได้โอ้ โอ้ไม่นะ ตอนแรกก็จะขับรถมาชนพวกมันดีๆนะอยู่ๆมันมาชนพวกเราแทน โอ้ ไปกันอีกพี่ ได้เลยได้เลย ไป ไปกันเถอะพวกเรา ตึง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 
เออพวกมันเป็นอะไรกันวะ โอ้ไม่นะ
ไปแล้วครับ
ทำไมต้องมาเจอซอมบี้อย่างนี้สมองอย่างนี้
มันกินคนไง อย่าเลยนะหนูอย่า ปูยังแก่อยู่นะ โอ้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 อย่าทำลุง เอ๊ะวันนี้มาสูดอากาศโอ้โคตรหอม ว่าแต่มันแปลกๆนะเราอยู่แต่ในบ้านเลยแล้วเราไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรดูด้วย เออใช่ครับโอเค เราจะไปไหนดีชมอากาศไงล่ะพวกเราไปกันเลย ไปก็ได้ เดี๋ยวผมไปกับซุปเปอร์แมน โอ้ยเจ็บ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ สุดๆเลยวะ สุดๆนี่อย่างนี้ต้องใช้ พลังจิตพิศวง อาจารย์ พิศวง เขาเป็นไรอ่ะช่วยบอกผมที โอ้เมื่อกี้ แอปเปิลแมนในสุดยอดมากเลยนะใช่แล้วใช่แล้วโคตรสุดยอดเลย ใช่แล้วเกือบ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่พวกเขาเป็นไรอ่ะ แอบตายแล้วอีก ว่าแต่เขาเป็นทหารแล้วทำไมเขาต้องมาใช้ปากคาบเราด้วย หรือจะเป็นซอมบี้ เพอเจอแล้วโอ้โหเจ็บเจ็บ มันจะเป็นซอมบี้ได้ไง ไม่มีแต่มีหนังเว้ย อ๋อทำไมต้องมาดุดันกับผมด้วยอ่ะ อ้าวเป็นไรอ่ะ อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยเกลือตอนนี้เราต้องให้ได้ก่อน ว่า มันเป็นอะไรเกลือ เออใช่แล้วใช่แล้ว เออ ไม่ใช่มาตบอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาพูดเลย ตอนนี้ เราไม่ได้ดูทีวีมา2 สัปดาห์แล้วนะครับใช่แล้วเราก็ไม่ได้ตามข่าวด้วยใช่แล้วครับ โอ้ใช่แล้วล่ะ พวกเขา พื้นอะไรกัน ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ไอของแอปเปิลแมนมันยังเพ้อเจ้อกว่าฉันไม่ใช่เหรอมันเพ้อเจ้อตรงไหนมันไม่เห็นจะเพ้อเจ้ออะไรเลย ใน30 ปีที่แล้วเขาน่าจะเคยมีโรคประหลาดนะที่มันจะเคยเป็นโรคติดต่อนะ โอ้โคตรเก่งเลยแอปเปิลแมนนะมีความรู้มากเลย โอ้ ของแอปเปิลแมน ทำไมเอ็ง ไม่ต้องมาพูดโอ้ ใช่แล้วเกลอเรารีบไปกันเถอะเกลอเราต้องไปรู้ให้ได้ชัดแล้วเกลอ ใช่แล้วใช่แล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เนี่ยทำไมมันเป็นเลือดสีม่วง มันไม่เหมือนเลือดของคนปกติอันนะ เออใช่แล้วใช่แล้วเออฉันก็ยังสังเกตอยู่แล้วทำไมเลือดมันเป็นสีม่วง เราเดินไปกันเถอะ สารน่าจะไม่เข้ามาตัวเรานะ เดินมาสิ อ้าว ไป ไปกันเถอะพูดแมน เดินเกือบวันนี้ก็ดูละเกือบเออไปไปไป นี่คือการปล้นเอ้ยไปเลยครับ ไปโดนมาเป็นไรเลย เฮ้ย อะไรอะ จะรู้ไหมเกลือ เอ้ย ส่งเงินมาให้หมดไม่ก็ส่งของที่มีค่ามา เอามาให้หมดซะ อะไรกันครับเนี่ย ไม่ต้องมาเลย ไม่งั้นฉันจะยิงแก อู้ ดึกเลย ใช่แล้ว ฉันจะยิงหัวแกให้ปลิวเลย อุ้มเบอร์นึกเกลือไม่นะอย่าทำข้าวโพดแมน
ส่งของที่มีค่ามาให้หมดซะ ไม่งั้นแก
โอ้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  โอ้ โอ้ จะต้องคุมสติได้ อือ อู้ไม่นะเกลือบ เลือดสดๆเลือดสดๆเลือดสดหยิบปืนมากันครับแล้วเออ โอ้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 ไม่นะข้าวโพดแมน ผมจะสู้คุณสติได้อยู่ครับโย มาเลย เออ ผมจะไว้ชีวิตเสียชีวิตไว้นะครับเออ ย่อ ย่อ ผมไม่ตายนะครับ เออ เออ ผมยังรอดอยู่นะครับเออ เออ ไม่ อะไรอ่ะ ข้าวโพดแม่เขาเป็นซอมบี้แล้วเขาก็ตายแล้วไม่นะ เฮ้ยแอปเปิลแมน อะไร ข้าวโพดแมนตายแล้วฮะ จริงเหรอใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหนอนสลบแป๊บ ไม่นะ ไม่นะ เอ๊ะฉันพกอาวุธมาพกอาวุธอะไรอ่ะ นี่ นี่ไงอ่ะ โอ้แล้วเอาขวานทำไมอ่ะ นี่ไงเดี๋ยวนายกันหลังฉันไว้ ได้เลยได้เลย ให้ ไปไปไป โอ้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 เอ้ยเดี๋ยวมันตัวฉัน เอ้ยเอ้ยฉันใช้ขวานไม่เป็นมันหนักมากมันก็ต้องหนักอยู่แล้วดิวะ โอ้ เออ ขอบคุณนะครับ เอาเป็นคนเหรอ โอ้เดี๋ยวไปข้างหลังผม มัน โอ้ มัน ว่างๆไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ขาเนี่ยครับอ้าวครึ่งตัว เฉันฉีดคุณ อย่างน้อยก็ช่วยคนอื่นนี่กัน อาชาโอ้มันเจ็บตัว โอ้ผมกลับมาแล้วนะเกลือ ใช่แล้ว นายกลับมาแล้ว อ้ว จริงๆฉันก็ฉีดแกได้นะ เออฉีดไปเลยฉีดมันเลยแต่ฉันไม่อยากฉีดแก เออไม่ล่ะ แกมันโง่เกินไป อ๋อฉีดให้หน่อยดิเอาก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะคนใช้ปืนเองนะเกลือนี่ มาเลย มาแล้วเจ้าปืนน้อย พี่มาแล้ว ค้างเลยเดี๋ยวท่อนนี้แหละ ไปเลยเกลือ นี่ เอาตรงนี้หน่อย อ่ะมาละ โอ้ได้เลย เฮ้ยแต่ต้องทำอะไรแบบนั้นอ่ะ โอ้โอ้โอ้ย โอ้โอ้ยที่มีทิ้งไหวไหมเออได้ได้ โอ้ยอะไรวะอ้า โอ้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอ้ ไอเสียงอะไรอ่ะ ไอ้ ก็พูดแม่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาเพิ่งฟื้นมาใหม่แล้วล่ะ เหรอ ใช่แล้วเอ้ยฉันจำได้ฉันมีอีกอันนึงนี่หว่า โอเคเป็นไงกันบ้าง โอ้โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ โอ้ยฉันเจ็บหมดแล้วเว้ย โอ้ยโอ้โหขยับไม่ได้ เอ้ย เออ ฉีดไอ้ตัวเองไม่ได้ด้วย เอาฉีดให้ใครวะ โอ้ฉีดให้ใครวะ ฉีดแล้วเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ฉีดให้คนอื่นบ้าง เย็บดิ เย็บดิวะเออ โอเคทุกคนก็ป้องกันกันเองเว้ย ป้องกันกันด้วยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนฮิวเอง โตทำไมส่วนนายก็เป็นสาย support นายก็เป็นซามูไรแล้วกันนะส่วน เจ้าข้าวโพดแมนนายเป็น มือปืน โอเคก็เลย ส่วนฉันจะเป็นคนฮิวส่วนนายก็เป็นกองกำลังสำรองนะ ได้เลย เพราะตอนนี้เหมือนฉันกำลังได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้มาจากฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งนู้นน่ะ
เอ้ย
โอเครีบ
กิน
ฆ่าพวกมันครับ
เลือดแซ่บๆ
เออแต่พวกเรายังไม่มานะ
ที่พวกเราชอบ
จริงครับ
เลือดสดๆ
ฉันเตรียมความตุลาของฉันแล้ว
เลือดสด
เฮ้ยเสียงมันเริ่มไกลแล้ว ใช่แล้วล่ะใช่แล้ว เอ้ย พวกมันมันมาแล้ว ยิงมันเลย ได้เลยครับ ไปเลย อุ้ย เดี๋ยวฉันฉีดให้ ได้เลย พวกซอมบี้ทั้งหลายแกได้ตายอย่างสมเกียรติ ฉีดแล้ว ฉีดดิ เออ โอ้ ได้ วันนี้จบแบบละครไทยนะครับ ใครชอบกดไลค์ ใครชอบกดแชร์ ใครชอบมากๆกดไลค์ แล้วใครชอบแบบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามผมชอบ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตัดจบแบบละครไทยได้ดีจริงๆ ทั้งคราวหน้าเดี๋ยวผมจะสปอยไว้นิดนึงนะครับ จะมีพวกซอมบี้มารุมกระทืบพวกเรานะครับ แค่นี้แหละ สปอยแค่นี้ โอเค ผมก็ได้ทำตามสัญญาแล้วนะครับที่ให้กับทุกคนในครั้งนั้นแล้วว่าจะทำคลิปซอมบี้มาแล้ว มันมาแล้ว คลิปซอมบี้ที่ทุกคนรอคอย มันมาถึงแล้ว ก็สำหรับวันนี้ข้าวโพดแมนก็ขอรอคอย ลาคอย รอคอยดิ ให้ถูกต้อง ก็ขอกู๊ดบาย